สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของผม เว็บครับ อยู่กับเกม Defense Derby อ่าวันนี้เราก็ได้กลับมาเล่น deck เมอร์แฮม deck main ของผมเองนะ deck แรกที่เล่นแล้วก็คลิปแรกของช่องเลยครับอ่าแต่ว่าเราเนี่ยหลังจากที่เล่นแรกๆอยู่ช่วงประมาณ ห้าหก คลิปอะไรเงี้ยเนาะเราก็ลองเปลี่ยนไปเล่น deck ต่างๆ เพื่อที่จะได้รีวิวแล้วก็รู้ตัวละครครบทุกเผ่าทุกฮีโร่ครับอ่านี่นะฮีโร่ทั้งเก้าตัวนี้เรารีวิวไปหมดแล้วเนาะแล้วก็ทุกเผ่าทุกสายสามารถย้อนกลับไปดูได้สำหรับใครที่ยังไม่เคยดูตัวไหนนะหรือว่าอยากจะหาข้อมูลตัวไหนไว้ เพื่อประกอบการตัดสินใจในการเล่นครับอ่าแล้วก็มาพูดถึงอัปเดตกันหน่อยอัปเดตเนี่ยจะมาวันที่หนึ่งตุลาเนาะก็คือวันที่เอ่อต้นเดือนเลยเหมือนกับตอนที่แพ้หมอผีเข้ามาแพ้หมอผีนี่ก็มาตอนเอ่อหนึ่งกันยาเหมือนกันเนาะเออเขาอัปเดตตัวละคร unit ใหม่เข้ามาทุกต้นเดือนเลยนะอ่าก็ถือว่าดีครับ แต่ว่าที่จะพูดถึงเนี่ยก็คือตัว unit ใหม่ถ้าทุกคนเห็นแล้วเนาะตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าจะมาเป็นภูตครับเพราะว่าภูตเนี่ยนะตอนนี้มีอยู่เพียงแค่สิบตัวในเกมนะ ส่วนสัตว์ป่ากับมนุษย์เนี่ยมีสิบเอ็ดทั้งคู่แล้วครับอ่าก็คิดว่าเออภูตตัวที่สิบเอ็ดกำลังจะมาแต่ปรากฏว่าไม่ใช่นะเป็นมนุษย์ตัวที่สิบสองแทนครับแล้วแถมยังมาเป็นสายเวทอีกแปลว่า deck เมอร์แฮมเนี่ยก็จะมีตัวเวทเข้ามาเสริมใน deck เพื่อให้มันเสถียรขึ้นเนาะอ่าแต่ว่าไม่รู้จะเก่งแค่ไหนจะเอามาใส่ได้ดีหรือเปล่านะแต่ผมมองว่าอย่างน้อยๆเนี่ยเอามาแทนเจ้า archer หรือไม่ก็เอามาแทนตัวนี้อะไรเงี้ยมันก็จะทำให้เรามีสาย เวทเนี่ยอยู่ใน deck มากขึ้นเนาะเออทำให้เล่นง่ายขึ้นครับแล้วแถมเป็นเผ่ามนุษย์อยู่แล้วด้วยมันจะไม่เหมือนกับ tech card อย่างตัวนี้เนาะ อ่าเรามาพูดถึงตัวนี้หน่อยที่ใส่ตัวนี้มาเนี่ยปกติผมจะใส่ไม่เป็นนักดาบก็เป็น เอ่อไอเจ้า ไวกิ้งนี่เนาะ แต่ว่าที่เอาเจ้าเยติมาแทนเนี่ยเพราะว่าไปดูพวก top deck ครับเอ้ยไม่ใช่ top deck top เซิร์ฟเออพวก rank สูงๆอะไรเงี้ยเขาเทคใส่กันมาหมดเลยนะซึ่งเหตุผลเนี่ยมีอยู่สองอย่างด้วยกันหนึ่งคือมันเป็นตัว damage เดี่ยวที่ตีแรงมากๆแล้วก็มี stun ด้วยครับแถมจะทำให้โดน damage เพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แปลว่ามันเอามาตีบอสได้ดีนะเพราะว่า deck เมอร์แฮมเนี่ยส่วนใหญ่นะถ้าทุกคนเคยเล่นด้วยหรือไม่ก็เคยเป็น main deck นี้เนี่ยจะรู้เลยว่าเมอร์แฮมแพ้ทางพวก wave ใหญ่หรือไม่ก็บอสตัวหนาๆมากๆนะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็จะมาช่วยในการเคลียร์บอสได้ดีขึ้นครับแต่ว่าถ้าสมมติว่า combo เราครบเนี่ยอย่างมี Paladin มี นักเวทบุปผาดาวเยอะๆตีแรงๆอะไรเงี้ยก็ขายตัวนี้ทิ้งได้อ่าเราไม่จำเป็นต้องเก็บไว้เนาะ รวมถึงอย่างที่สองก็คือ เจ้านักเวทฝึกหัดครับนักเวทฝึกหัดความสามารถคือเพิ่มพลังโจมตีขึ้นไปอีก ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนาะดูดจาก unit ข้างๆกันอ่าก็เลยเอาเป็นยืนคู่กับ Paladin ที่มีพลังโจมตี หนึ่งหมื่นสองพัน เอ้ย ไม่ใช่ หมื่นสอง หนึ่งหมื่นสองร้อย นะ เออ แล้วก็นักเวทบุปผา เจ็ดพันเก้าร้อย ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เจ้านักเวทฝึกหัดก็เลยพลังโจมตีถึง หกพันสามร้อย เลยนะ แรงมากๆครับ แต่ถ้าสมมติว่าเราเอามาเนี่ย สมมติเซตแรก สาม ตัวเราเป็นแบบนี้ใช่ไหม เจ้านักเวทน้ำแข็งเนี่ยแค่ หนึ่งพันสี่ร้อย นะ ส่วนนักเวทอัคคีก็ สองพันเจ็ดร้อย ครับ นักเวทฝึกหัดพลังโจมตีเหลือเพียงแค่ สามพันสามร้อย เองนะ อ่า นี่คือในระดับ หนึ่ง ดาวทุกตัวเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งมีตัวตีแรงก็จะยิ่งทำให้นักเวทฝึกหัดเก่งขึ้นใช่ไหม เพราะฉะนั้นเยติแคะที่มีพลังโจมตีที่แรงกว่าเนี่ยก็จะดีกว่าการที่เอาไปยืนข้างกับนักเวทอัคคีครับ อ่า รวมถึงเจ้าเมซอนด้วยนะ เมซอนพลังโจมตี ห้าพันสองร้อย ก็เอามายืนคู่กับนักเวทฝึกหัดได้ในช่วงต้นๆเกมครับ อ่า ก็เลยใส่มาเนาะ ส่วนเจ้า พลธนูเนี่ยมันเป็นตัวที่สมดุลอยู่แล้ว คือตีไม่ได้แรงมากแต่ก็ไม่ได้เบาเนาะ แล้วตีเร็วด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่า wave ใหญ่หรือ wave เล็กก็ใช้ได้ทั้งคู่ครับ ก็เลยใส่มาเป็นตัวที่สมดุลที่สุดในสายกายภาพแล้วเนาะ เพราะว่ากายภาพอย่างอย่างตัวนี้ตีหมู่แต่ตีใกล้ครับ ตัวนี้ตีแรงแต่ว่าต้องสุ่มดวง ตัวนี้ตีหมู่ตีไกลแต่ว่าเบาท้ายๆเกมแบบท้าย wave เนี้ยมันจะเบาลงเนาะ เพราะว่าความสามารถมันติดแค่ต้นต้น wave ครับ ส่วนเจ้า เอ่อ sniper ก็ เหมือนมีความสามารถแต่ว่าก็ต้องลุ้นเนาะ เออ มันต้องติด critical ครับ ซึ่งโอกาส critical แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี้ก็ต้องลุ้นเอา ถ้าสมมุติว่าไม่ติดเลย ตัวมันก็ตีไม่ต่างจาก เอ่อ อเมซอนเท่าไหร่เนาะ เออ ก็คือแค่ตีแรงแล้วก็มี knockback แบบลุ้นๆเอาอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้ ดีอะไรเท่าไหร่ในความรู้สึกผมนะ กลับมาที่อเมซอนกันนิดนึง ก็คืออเมซอนเนี่ย เราเอามาช่วย buff นักเวทฝึกหัดตอนต้นเกมแล้ว เราเอามาเป็นตัวเสริม damage ตอนท้ายเกมด้วย เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราจัดครบ หก ตัวแบบนี้แล้วเนาะ เนี่ย combo ครบ หก ตัวของสายเวทของเมอร์แฮมแล้วเนี่ย เราก็จะไปเน้นที่การอัพดาวครับ พอเน้นที่การอัพดาวเนี่ย ถ้าเราอยากให้พลังโจมตีมันสูงขึ้นไปอีกมากกว่า สอง ดาว สาม ดาวทั่วไปเนี่ย อเมซอนก็จะมาช่วยตรงนั้นนะ มีพลังโจมตีเพิ่มขึ้นให้ไปอีก สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ สำหรับ unit ที่ผสมดาวแล้วครับ ก็คือ สองถึงสาม ดาวจะได้ buff เข้าไปอีกเนาะ มันก็จะตีแรงมากๆ อ่า เดี๋ยว deck เมอร์แฮมครั้งนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวลองไปดูกันในเกมเลยครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมแล้วนะ มาอยู่กันที่เมอร์แฮมสี่คนครับ ในห้องเดียวกันนะ เออ ต้อนรับการกลับมาของเมอร์แฮมของช่องเราได้เป็นอย่างดีนะ อ่า แล้วตัวเปิดมาไม่แย่ครับ เป็น damage เดี่ยว แล้วก็ damage หมู่ที่แรงมากๆทั้งคู่เนาะ ฉะนั้นนี่ก็ เออ ถือว่าเปิดดีครับครั้งนี้ แล้วตัวถัดมาที่จะมาประมูลเป็นนักเวทอัคคีนะ ก็เป็นตัวที่ดีอีกตัวหนึ่งเอามาช่วยในการเคลียร์ small wave ได้ครับ wave เล็กๆ อย่าง wave นี้เนี่ยแหละ เอามาเป็นตัวตีหมู่เนาะ แต่ทุกคนน่าจะแย่งตัวกันหมดเลยนะตรงนี้ เพราะว่าเป็นเมอร์แฮมหมดเลยครับ อยากได้กันทุกคนนะ สายเวท แต่คนนี้เขาใส่เร็ว คนนี้ก็ใส่เร็วฮะ ผมใส่สัก สิบห้าแล้วกันครับ เพราะว่าคนนี้น่าจะอยากได้ โอ้แล้วเขาไปถึงสิบแปดนะ ผมคิดว่าเขาจะใส่สักสิบสี่ สิบห้าเหมือนกันอะไรอย่างนี้ ก็คือเอาชัวร์ไปเลยครับว่าได้สองดาวแน่ๆนะ โอเค ไม่เป็นไรครับ เรายังไม่แย่นะ อย่างที่บอกว่าตัวที่เราเปิดมาเนี่ยค่อนข้างดีครับ โอ้ยโอ้ยเกมกระตุก อุ้ยเข้าไปหนึ่งสองตัวโถ แต่ไม่เป็นไรครับ ผมว่ายังชิลอยู่ ต้องค่อยๆ set combo นะ ตัวนี้ผมใส่มาเองก็จริงแต่ว่า ผมมองว่ายังไม่อยากได้เท่าไหร่ฮะ หรือต่อให้อยากได้ก็ใส่แค่ต่ำๆพอครับ โอเค ถ้าได้มาในราคาเจ็ด Derby Chip เนี่ย ไม่แย่นะ แต่ว่าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ อย่างที่บอกว่า ยังไม่ได้อยากได้ขนาดนั้น เดี๋ยวไว้อยากได้เนี่ย เราค่อยไปประมูลสู้เนาะอ่ะอย่างตัวนี้ครับพาลาดินสองดาวจะดีกว่านะ เออ ดีกว่าเยติเมื่อกี้เยอะเลยครับ เพราะว่าเป็นตัว combo เราเองด้วยเนาะ แล้วก็ เอ่อพาลาดินสองดาวนักเวทบุปผาสองดาวเนี่ยมีข้อดีเพิ่มไปอีกอย่างหนึ่งคือนักเวทฝึกหัดสามารถดูดพลังโจมตีได้แรงขึ้นอีกครับ อ่าก็คือถ้าเราประมูลเจ้าพาลาดินตัวนี้ได้เนี่ยนักเวทฝึกหัดเราก็แรงขึ้นไปด้วยเนาะเพราะฉะนั้นผมใส่ไปที่สิบหกเลยครับ เอาสองดาวนะ ไม่น่ามีใครตัดไหมโอโอเค ดีนะที่คนอื่นไม่ได้ไปด้วยครับอ่าการได้แบบ ด้วยกันใน deck เดียวกันเนี่ยไม่ใช่ไม่ได้เป็นเรื่องดีนะ การแบ่งแบ่งกันไปอะไรเงี้ย อ่ายิ่งแบบถ้าทุกคนเผ่าเดียวกัน deck เดียวกันขนาดนี้เนี่ย ตัดตัวกันจะดีกว่าแบ่งตัวครับอ่า เดี๋ยวผมวางแบบนี้ไปเลยนะ ที่สลับตำแหน่งลงมาข้างล่างเพื่อให้ไอ้เจ้าพาลาดินมันมาเคลียร์ตั้งแต่ต้น wave เนาะ จะได้เคลียร์ตั้งแต่ก่อนเก็บ heal ไปเลยครับ ก็เรียบร้อยนะทำ damage ใส่ คนกลางไปได้ โอเคเราได้มาเป็นนักเวทน้ำแข็งนะ อันนี้ถือว่าดีดีแบบ มือเราดีมากครับ ตอนนี้เหลือแค่การประมูลแล้วนะ เพราะว่า slow มี damage หมู่มี damage เดี่ยวมีครับนี่นะกดกดให้ดูครับ damage เดี่ยวพาราดินตีบอส ตีพวกตัวใหญ่ๆสองหมื่นสี่ damage เคลียร์ wave เล็กๆ ตีทีละแปดพันอ่าตีเร็วนะ มันตีเร็วกว่าพาราดินใช่ไหม อ่าเดี๋ยวกดเมอร์แฮมให้ดูต่อครับ กดไม่ทัน ตัวนี้เหรออเมซอนเรามีสองดาวอยู่ก็จริงแต่ว่าอย่างที่บอกเนาะว่าเราเอามาเป็น buff ท้ายเกมครับ อืม ผมว่าใส่หกพอ ให้คนอื่นเขาแย่งกันไปนะ โอ้แล้วคนนี้ใส่สิบสี่ครับ เอาไปช่วยทำ damage เดี่ยวได้แต่ว่า เออเขายังไม่มีสองดาวกันเลยนะ คนอื่นมีแค่สองคนครับ มีแค่ผมกับคนนี้ ที่ได้นะเวทคีสองดาวไปตอนต้นเกมนะ มาดูที่เมอร์แฮมครับ เมอร์แฮมหนึ่งพัน นะนักเวทฝึกหัดตีแรงกว่าเยอะเลยครับ นักเวทน้ำแข็งหนึ่งพันสองนะ โอเค สลับตัวกันนิดนึงครับ นี่ พลธนูเหรอพลธนูเราเราปั่นราคาก่อนอย่างแรก อันนี้ผมกดเล่นเฉยๆนะ เพื่อให้คนอื่นเราคิดว่าผมอยากได้ครับ แต่แค่สิบสองพอผมว่าน่าจะแย่งกันเยอะอยู่ โอเคเราได้ที่สองครับยังดีนะ แล้วเขาเสียตังค์กันไปด้วยครับ พลธนูถือว่าเป็นตัวที่สมดุลอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปเนาะแต่ว่า เมอร์แฮมมันไม่ได้ต้องการขนาดนั้นครับ คือมีไว้ช่วยเนี่ยก็ดีแต่ว่า ถ้าแบบเราไม่มีมันก็ไม่เป็นไรเนาะอืมเราเก็บตังค์ไว้ประมูลสายเวทตัวอื่นๆดีกว่าครับ เพราะว่าอย่าลืมว่าเมอร์แฮมเนี่ย เพิ่มพลังโจมตีให้ unit สายเวท สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย สมมติว่าเรามีสายเวทสามดาวกับพลธนูสามดาวเนี่ย สายเวทสามดาวเราจะเก่งกว่าพลธนูสามดาวของคนอื่นนะเออเพราะว่าทุกคนเป็นเมอร์แฮมเหมือนกันไง อันนี้อยากได้มากครับ ตัวนี้อยากได้มากๆ ใส่สัก สิบแปดไหม ผมว่า สิบแปดไปเลย เพราะว่ามีคน bet สูงนะอ่าแต่โอเคครับ เขาไม่ใส่กันเยอะเท่าไหร่ เราได้มาแบบชิวๆนะ ที่อยากได้มากๆ เพราะว่านี่ครับ เอามา buff นักเวทฝึกหัดแรงขึ้นไปอีกนะ แล้วก็เป็น wave ปิงกับปองด้วยครับ เอามาให้ปิงกับดนเขาเรียกอะไรมาเคลียร์ปิงกับปองนะ โอ้โห แล้วสลับมาเป็นตัวนี้สองดาวครับ ดีกว่าพาลาดินนะ ตัวนี้สองดาวเนี่ย เพราะว่าพลังโจมตีแรงกว่าแล้วตีเร็วกว่าครับ พาลาดินก่อนหน้านี้สองหมื่นสี่ สองหมื่นห้าใช่ไหม นักเวทบุปผาสองหมื่นหกครับ แล้วเราได้สามดาวมาด้วย เป็นแปดหมื่นเก้า แปดหมื่นเก้านักเวทฝึกหัดเราไปสองหมื่นสามครับ ใครจะผ่าน unit เราแบบนี้ได้นะ โอ้โห สุดยอดมากครับ ปิงกับปองช่วยไว้นะ อันนี้บอกเลย ปิงกับปองสลับมาให้นักเวทบุปผาแล้วเราได้นักเวทบุปผามาพอดีด้วยนะ โอ้โห อันนี้คือดีจัดครับ โอเค อันนี้เราอาจจะอยากได้แล้ว แต่ผมมองว่าเขาไม่น่าใส่เยอะไหม คนทางซ้ายเนาะ หรือเขาอาจจะอยากได้ ผมใส่เจ็ดเท่ากับคนขวาแล้วกันครับ แล้วเขาไม่ได้อยากได้จริงด้วยแฮะ แต่ผมคิดว่าอย่างน้อยๆเขาน่าจะใส่แปดนะ เพราะว่าอย่างน้อยก็ยังได้สองดาวไปครับ แต่ไม่เป็นไร เราได้มานี่ครับ บัฟ นักเวทบุปผาไปแสน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสองครับ นักเวทบุปผา โอ้โห แต่ว่าตี ตีเจ้าตัวนี้ไม่ตายนะ ชื่ออะไรนะ ออกปะ โอเกอร์ ไม่ใช่ จำไม่ได้ชื่ออะไร ผมขายทิ้งไปเลยแล้วกัน เพราะว่าอยากได้ตัวนี้มากกว่าครับ นักเวทฝึกหัดมาเป็นตัวต่อไปนะ เพราะฉะนั้นเอาพละไออเมซอนออกไปก่อนครับ เอานักเวทฝึกหัดดีกว่า อย่างน้อยๆเนี่ย ถ้าสมมุติว่า เขาไม่ให้เราเนี่ย เขาก็จะจนลงเนาะ แต่ถ้าสมมุติว่าเมื่อกี้เนี่ย ผมไม่ขาย อเมซอน เนี่ย เขาใส่แค่
Oh dear, oh dear.
เท่าไหร่อ่ะ ห้าหก ประมาณเนี้ย แบบหกเจ็ดอะไรเงี้ย เขาก็ตัดตัวเราสองคนได้แล้วนะ เพราะว่าคนนี้ก็ตังน้อยครับ เหลือแค่สามเท่านั้น ตอนนี้เรากลับมาเป็น leadership ครับ ชิป lead งั้นตัวต่อไปเป็น นักเวทอัคคีเหรอ นักเวทอัคคีคนนี้อ้าวแต่คนนี้นักเวทอัคคีโดนปิงกับปองสลับดาวออกไปครับ ตอนแรกคนนี้ถ้าสมมุติว่ายังเป็นไอ้นี่อยู่เขาจะเป็นนักเวทอัคคีสามดาวนะ แต่ว่าปิงกับปองทำพิษครับ
Flames are red,
ถ้าอย่างนั้นผมก็ใส่ไม่ต้อง
violets are
อืม ผมว่าไม่ต้องใส่เยอะมากนะ เพราะคนนี้เขาไม่น่าใส่เต็มอยู่แล้ว หรือว่าใส่สิบเอ็ด สิบเอ็ดเท่าเขาเผื่อตัดตังค์ไหม เผื่อเขาใส่สิบเอ็ดครับ อุ้ยไม่ใส่สิบเอ็ด โอเคไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยๆเราได้มานะโอ้แต่ปิงกับปองจะมาสลับสามดาวเราไปเป็นตัวไหนเนี่ย แต่ตัวไหนก็ดีนะ ในมุมมองผม เอามาไว้ต้นเวฟเลยครับ เพื่อจะได้เคลียร์ปิงกับปองเร็วๆนะ อุ้ยเร็ว เร็วจัดครับ ยังไม่ทันสลับเลยนะ เออ แปดหมื่นเก้าครับ แล้วมันตีเร็วกว่าพาลาดินสองเท่านะ แบบเนี่ยสองฮิต เท่ากับพาลาดินฮิตเดียวนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนักเวทภูผาสามดาวจะเก่งกว่าพาลาดินสามดาวนะครับ จริงๆเป็นตัวที่เก่งน่าจะอันดับต้นๆเลยแหละ นักเวทภูผา ถ้าสมมติว่าจะประมูลแค่แย่งเนาะ เป็นนักเวทภูผา นักเวทน้ำแข็ง นักเวทอัคคีก็ได้ ถ้าสมมติว่ามองว่ามอนหมู่เยอะๆอะไรเงี้ย แต่ว่านักเวทภูผาเนี่ย เอ่อ เจอมอนแบบ เยอะๆไปก็อาจจะตีไม่ทันเนาะ แต่ยังดีที่มันมาบัฟให้นักเวทฝึกหัดด้วยครับ อย่างที่บอกเนี่ยมันได้พลังโจมตีมาด้วย ผมขายอเมซอนเพื่อจะเป็นชิปลีด แต่ว่า
Is there anyone who
มันออกอเมซอนซ้ำ
strength?
เหลือจะเชื่อนะ อันนี้ อ่า ผมว่าเขาใส่สิบแน่นอนนะ ซึ่ง เราตัดไป ก็ไม่ได้ดีกับเรา เพราะว่าเพิ่งเราเพิ่งขายไปเนาะ ปล่อยเขาไปเลยครับ
Dear, oh dear.
เพราะว่าตอนนี้ตังเราจะเป็น สิบหกต่อศูนย์นะ แปลว่าหลังจากนี้ประมาณสามเวฟเนี่ย ผมได้ตัวชัวร์ๆ อ่า แล้วพอได้ตัวชัวร์ๆเนี่ย สองดาวสามดาวมากันพึบพับแน่นอนครับ อ่า อย่างน้อยตัวแรกมาแล้วครับ นักเวทน้ำแข็งสองดาวของเรานะ กำลังจะมาในไม่ช้าครับ นอกเหนือจากว่าเขาขายตัว อ่า แต่ผมว่าเขาไม่มีตัวไหนให้น่าขายเท่าไหร่นะ จะขายสามดาวก็ยังไงยังไงอยู่ โอเคผมใส่แค่สามก็ได้แล้วเนาะเพราะฉะนั้นก็นั่นแหละครับ เรียบร้อยนะ เวฟต่อไปผมก็ใส่ต่ำๆแบบนี้ได้อีกนะเออต้องรอดูว่าเขาจะกล้าขายตัวละครตัวไหนหรือเปล่านะ ถ้าไม่ขายเราก็คุมไปเรื่อยๆครับ เงินชิวๆเลือดเราเยอะกว่าตัวละครเราแน่นกว่านะ เนี่ยครับเมอร์แฮมที่ combo ติดแล้วเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะ อืม ที่เหลือก็เป็นการอัพดาวไปหรือไม่ก็อาจจะมีอเมซอนมาช่วยเพิ่ม damage อย่างที่บอกเนาะ แต่ว่าไม่จำเป็นต้องเก็บให้ครบเก้าตัวนะ อืม ในมุมมองผมนะ แค่หกตัวเนี้ย เรียบร้อยแล้วครับ ชนะชิวๆนะ โอ้แล้วออกมาเป็นตัวนี้ เป็นตัวที่เราเอามาก็ไม่ได้อะไรเท่าไหร่ครับ เพราะฉะนั้นผมใส่หกเข้าทุนนะ แล้วก็เท่าเขาด้วยเผื่อตัดตังค์ได้ครับ แต่เขารู้ตัวทันนะ เขาก็ใส่แค่ห้ามา ไม่เป็นไรเนาะ เพราะยังไงเราขายเนี่ย ได้หกคืนมาอยู่แล้วครับ แล้วก็เผื่อ เผื่อนักเวทบุปผาเราโดนสลับไปเป็นตัวอื่น ไปเป็นสามดาวอยู่ที่ตัวอื่นเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ยังเอานักเวทบุปผาเราอัพเข้าไปได้ครับ อย่างต่ำก็สองดาวนะ เอ้า ดาวเหมือนเดิมเป๊ะครับ อันนี้เหมือนไม่ได้เจอปิงกับปองเลยนะ ดาวเหมือนเดิมเป๊ะๆ ถ้าอย่างนั้นเราก็ขายครับ ก็คงต้องเก็บไว้ขายนะ ของเขาสลับไปเป็นนักเวทอัคคีสามดาวนะ โอ้ถือว่าดีมากครับ เก่งเลยนะนักเวทอัคคีสามดาว แล้วมีอเมซอนสองดาว buff ให้ด้วยครับ โอ้โห เกมจะพลิกหรือเปล่านะเนี่ย เอ่อพลธนูผมคิดอยู่ว่าผมจะลงดีหรือเปล่านะ แต่ผมมองว่าอย่างที่บอกครับ เอาเอาไว้ขายแหละ ยังไงก็เอาไว้ขายอยู่ดีเนาะ กด skill ไปเลยครับ เห็นว่าเขาเคลียร์ไม่น่าได้เนาะ เพราะฉะนั้นก็น่าจะจบแล้วครับ เอ้า ยังไม่จบ โอเค ไม่แย่ครับ
Professor, I'm here.
อุ้ยนักเวทสาม เราก็แน่นอนครับ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะ ไม่ให้เขาด้วยแล้วเราก็สามดาวด้วยครับ นักเวทฝึกหัดสามดาว นักเวทบุปผาสามดาวนะ ชิวๆครับอย่างนี้ ไม่มีอะไรต้องกังวล จริงๆเขาใส่สิบสองมาผมก็ไม่ให้อยู่แล้วนะ <laughs> เขาใส่สิบสองได้เลยครับ แล้วตอนนี้เนี่ยเขาอาจจะคิดว่าเขาเป็น lead ไอชิป lead เนาะ แต่ว่าเขามีสิบสี่ ในมือผมมีพลธนูกับเจ้านักเวทบุปผาอยู่ ก็จะเป็นสิบสี่เท่าครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการประมูลครั้งต่อไปเราไม่ได้เงินตามนะ ไหนผมขอดูหน่อยนักเวทฝึกหัดพลังโจมตีอยู่ที่สี่หมื่นนะ แปดหมื่นเก้า สี่หมื่นครับ แล้วก็หมื่นหนึ่ง เนี่ยพอนักเวทฝึกหัดเราได้ดูดพลังด้วยอะไรเงี้ย มันก็กลายเป็นว่านักเวทบุปผาสามดาวเพียงตัวเดียวเนี่ยแบกทีมได้เลยเนาะอืมกลายเป็นว่ามีทั้ง damage เดี่ยวจากนักเวทบุปผาแล้วก็ damage หมู่จากนักเวทฝึกหัดที่ดูดพลังโจมตีของนักเวทบุปผาไปครับอ่าเป็นตัวที่คนอาจจะไม่ค่อย เอ่อประมูลแข่งกันเท่าไหร่นะนักเวทบุปผาแต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นตัวหลักเหมือนกันนะอ่าถ้าสมมติว่าขึ้นสองดาวสามดาวได้เนี่ยเป็นตัวที่ดีมากครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเกมที่ให้ดูกันไปนะสำหรับสี่เมอร์แฮมครับกลับมาเล่นเมอร์แฮมคลิปหนึ่งก็เจอสี่เมอร์แฮมไปให้ทุกคนดูกันแบบสนุกสนุกจุใจเลยนะสามดาวถึงกับสองตัวเลยทีเดียวครับนักเวทบุปผากับนักเวทฝึกหัดน่าเสียดายที่เกมมันจบเร็วเกินไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยนักเวทฝึกหัดสามดาวเลยยังไม่ได้โชว์เท่าไหร่ครับ อ๋อแล้วก็ผมลืมพูดไปอย่างหนึ่งในไอตอนเล่นเกมเนาะก็คือมีระบบอัปเดตมาครับในเชิงของตอนที่เราจัดตัวเนี่ยพอจบ wave มันเด้งกลับไปที่ เอ่อการวางตัวเริ่มต้นของเราตอนต้น wave ให้ด้วยนะอ่าถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากครับเพราะว่าพอเราเลื่อนไปเลื่อนมาบางทีเราเลื่อนไม่ทันเลื่อนผิดเลื่อนถูกไหนจะต้องมาคิดเรื่องตังประมูลเรื่องการวางตัวอะไรเงี้ยมันเยอะไปหมดเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ย combo เราติดแล้วเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องย้ายตัวมากมาย พอระบบมันเด้งกลับไปให้ที่เดิมที่เราจัดไว้อยู่แล้วเนี่ยก็สบายขึ้นเยอะครับรวมถึงนี่นะ มี Daily Derby Rewards ขึ้นมาให้แล้วคือจริงๆตรงนี้มันมีอยู่แล้วนะหมายถึงว่า Reward เนี่ยมีอยู่แล้วครับแต่ว่ามันไม่โชว์นะว่าเราได้เต็มหรือยังในวันๆนั้นๆอะไรเงี้ยเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อก่อนเราก็จะไม่รู้ว่าต้องเล่นกี่เกมถึงมันจะเต็มหรือแบบเล่นเกมมันเต็มหรือยังอะไรเงี้ยบางทีสังเกตไม่เห็นเนาะเขาก็อัปเดตมาให้เดี๋ยวเราดูต่อไปในวันที่หนึ่งว่าจะมีระบบอะไรเปิดตัวมีโหมดใหม่มีตัวไหนไอตัวใหม่เข้ามาแล้วจะเป็นยังไงรอติดตามชมกันนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวแน่นอนนะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้กันด้วยนะสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้หมดเลยรอตัวใหม่ตื่นเต้นไหมเล่น deck อะไรกันอยู่ได้ดู การแข่งไหมสนุกอะไรยังไงสามารถพูดคุยกันได้หมดเลยเดี๋ยวผมจะไปตอบนะสำหรับคลิปวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ไว้เจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ